สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆกันอีกแล้วนะคะ กับท่าเต้นและบทเพลงนะคะ ในหน่วยที่ 21 นะคะ หน่วยอวกาศนะคะ เพลงในวันนี้ที่ครูนำมาฝากนะคะ ก็คือเพลงอวกาศเด็กๆ พร้อมจะเต้นไปพร้อมกับคุณครูหรือยังคะ เรามาเริ่มกันเลย
ดวงอาทิตย์ส่องแสงแรงกล้าอยู่บนท้องฟ้า ตกค่ำนั้นนาดวงจันทร์ลอยเด่น ทันที ส่องแสงในยามค่ำคืนพร้อมดาว ดาษดื่นมากมี โลกเราสวยงามเต็มที่ เพราะสองดวงนี้ เคียงคู่โลกเอ่ย ดวงอาทิตย์ส่องแสงแรงกล้าอยู่บนท้องฟ้า ตกค่ำนั้นนาดวงจันทร์ลอยเด่น ทันที ส่องแสงใน